สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูมัฟฟินสับปะรดค่ะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากแค่คนให้เข้ากันแค่นั้นค่ะ เนื้อมัฟฟินฟูนุ่มมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เริ่มต้นเรานำเนยสดรสจืดละลายนะคะ 80 กรัมใส่ลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้เนยและน้ำตาลทรายเขาเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ2 ฟองค่ะ วันนี้เอใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ตีให้ไข่เขาฟูเลยนะคะ ให้น้ำตาลทรายเขาละลายดีเนาะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ค่ะ ให้เขาขึ้นฟูเป็นสีนวลแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราใส่เกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่นมสดลงไป 90 มิลลิลิตรค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราพักส่วนของเหลวไว้ก่อน มาดูในส่วนของของแห้ง เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม ตามด้วยเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนของแห้งลงในชามผสมเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็ค่อยๆคนนะคะ ให้ส่วนผสมเขาเนียนเข้ากันดีค่ะ ไม่ให้เห็นเม็ดแป้งเป็นเม็ดๆนะคะ ค่ะ อันนี้เขาก็เริ่มเนียนแล้วล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่สับปะรดนะคะ ลงไป 90 กรัมค่ะ สับหรือว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ วันนี้เอใช้เป็นสับปะรดในน้ำเชื่อมเป็นสับปะรดกระป๋องเนาะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสับปะรดสดก็ได้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยค่ะ วันนี้ใช้เป็นถ้วยจีบเบอร์ 3219 นะคะ เป็นถ้วยซึ่งที่บ้านซื้อใช้อยู่เป็นประจำเนาะ ค่ะ ก็ตักใส่เกือบเต็มถ้วยเลยค่ะ ค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะตักใส่ถ้วย 3219 ได้ประมาณ 10 ถ้วยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปอบนะคะ เพิ่มความน่ากินด้วยการนำเนื้อสับปะรดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆมาโรยหน้าค่ะ อันนี้จะใช้เป็นสับปะรดกระป๋องหรือว่าใช้เป็นสับปะรดสดก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนำเข้าเตาอบค่ะ อบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ประมาณ 30 นาที อบมัฟฟินจะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ ค่ะ อบสุกออกมาแล้วก็ได้หน้าตาตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำออกจากถ้วยนะคะ แล้วก็พักบนตะแกรงนะคะ ให้เขาคลายร้อนค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมัฟฟินเนี่ยกินตอนร้อนๆก็อร่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะ สำหรับมัฟฟินสูตรนี้นะคะ รสชาติไม่หวานมากค่ะ แล้วก็เนื้อฟู แล้วก็นุ่มมากๆด้วย เวลาอบมัฟฟินต้องใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ ไฟแรงเราก็ใช้เวลาไม่เยอะเกินไปเนาะ เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเนี่ยมัฟฟินเขาจะแห้ง แล้วก็เนื้อเขาจะกระด้างฝืดคอนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อด้านในมัฟฟินของเรานะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูซึ่งทำได้ง่ายๆนะคะ แค่คนให้เข้ากันและนำเข้าเตาอบแค่นั้น จะอบด้วยเตาอบหรือว่าเตา DIY หรือว่าเป็นหม้ออบลมร้อนหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถทำได้หมดเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ